เส้นชัยวัยเกษียณ ความภาคเพียรที่ล้ำค่า น้อมจิต มุทิตา จารึกไว้ ในฤดี นายธินกรอินทนาม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสาม เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่ ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี จบการศึกษาสูงสุดระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต วิชาเอกประถมศึกษา มหาวิทยาลัยบูรพา เข้ารับราชการครั้งแรกในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ที่โรงเรียนบ้านนา อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสาม อายุราชการ สามสิบแปด ปี นายชัยยงธุรารัตน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่ ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร จบการศึกษาสูงสุดระดับปริญญาโท ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เข้ารับราชการครั้งแรกในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่โรงเรียนบ้านตาลโกน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง อายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี นายณรงค์โล่คำ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้า ร้อยสาม ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร จบการศึกษาสูงสุดระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เข้ารับราชการครั้งแรกในตำแหน่งครูหนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่โรงเรียนบ้านแก่งกอก ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามุกดาหาร อายุราชการ สี่สิบสอง ปี นายสุทธิรักษ์จันปุ่ม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง เกิดเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่ ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ จบการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชธานี เข้ารับราชการครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง อายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปี
คนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะ
ครับ ในวาระ ที่เป็นมงคลของพี่น้องเราชาว Cluster ที่ สิบเอ็ด จะเกษียณอายุราชการ ในปีนี้ ผมขอแสดงความชื่นชม และยินดีกับความสำเร็จ ของทุกท่าน ที่ได้เดินในเส้นทางการบริหารการศึกษา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ท่านได้ใช้เวลาเพื่อที่จะเรียนรู้ และสั่งสม ประสบการณ์ ซึ่งสิ่งที่ท่าน ได้เรียนรู้และเป็นประสบการณ์ ได้นำมาใช้ในการบริหารจัดการ จนกระทั่งได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง ในสายงานการบริหาร และท่านยังได้ใช้ภาวะผู้นำนำองค์กรไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เรื่องราวทุกเรื่องราว ประสบการณ์ ทุกประสบการณ์ อยู่ในความทรงจำที่พวกเราจะต้องนำมาขบคิดเพื่อเรียนรู้ และต่อยอดพัฒนา ขอชื่นชมและขอเป็นกำลังใจให้ท่าน ได้เดินสู่เส้นทางแห่งความภาคภูมินี้ เพื่อที่จะสร้างสังคม ชุมชนและครอบครัวให้อบอุ่น ขอให้ท่านอยู่อย่างมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดั่งที่ใจของท่านปรารถนา ขอขอบคุณ ทุกท่าน สวัสดีครับ
และ
ชื่นชมยินดีกับทุกท่าน ที่เกษียณอายุราชการในปีนี้ ซึ่งถือว่าท่าน ได้ ประสบผลสำเร็จในการ รับราชการ จนเดินมาถึงวาระสุดท้ายของชีวิตราชการ อย่างสง่างาม รู้สึกเสียดายครับ ใจหาย แต่ก็เป็นธรรมเนียมของราชการ ขอขอบคุณบุคลากรทุกท่าน ที่เกษียณอายุราชการในปีนี้ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คุ้มครองเมืองสกลนคร คุณความดีที่ทุกท่านได้ สร้างสรรค์ แต่ความดีมาตลอดชีวิตราชการ จงดลบันดาลให้ท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ อายุวันนะสุขภละ มีความสุขและมีความ สบายใจร่ำรวยตลอดไปครับขอบคุณครับ
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน